สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สลามเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับการเรียนออนไลน์ การเรียนออนไลน์ก็คือการเรียนในโทรศัพท์จากที่บ้านของหนูๆนะคะ โดยคุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ชั้นป .หนึ่ง เย่ยินดีต้อนรับชั้นนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ คุณครูเนี่ยขอแนะนำตัวก่อนนะ คุณครูชื่อคุณครูซากินะยูโซ คุณครูจะมาสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ อืม เอ๊ะ ก่อนที่เราจะเรียนคุณครูขอถามก่อน นักเรียนอยู่บ้านเนี่ยทำกิจกรรมอะไรบ้างคะลูก เอ๊ะ ไหนไหนลองตอบครูสิ มีบางคนบอกว่าไปว่ายน้ำที่คลองค่ะครู อ่า ใครบ้างที่ไปว่ายน้ำจากคลอง ยกมือขึ้นสิ อ่า มีอยู่หลายคนเลย อ่า ใครบ้างที่ช่วยพ่อกับแม่ล้างจาน ยกมือสิ หนูค่ะ หนูค่ะ อุ้ย หลายคนอยู่นะคะ อ้าว มีใครบ้างที่มาวาดรูปในกระดาษเล่นๆเลย อยู่ที่บ้าน อ่ะ ยกมือสิ อู้ ก็หลายคน อ้าว หลังจากที่เราทำกิจกรรมภายในบ้านแล้ว เราก็ได้เวลามาเรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูสกินะสักทีนะ อ่า ครูขอทบทวนบทเรียนก่อน บทเรียนสัปดาห์ก่อน เราเรียนอะไรเอ่ย เราเรียนบทเรียนอะไรเอ่ย กิจกรรมอะไรนะ กิจกรรมอะไรนะลูกนะ กิจกรรมของสวนสัตว์สงขลา อ่า สวนสัตว์สงขลานะลูกนะ ครูขอเตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะลูกนะ อ่า เราไปพบกับบทเรียนโดยที่คุณครูจะขอทบทวนกิจกรรมของสัปดาห์ก่อน สัปดาห์ก่อนกันก่อนนะ อ่า เราเรียนสัปดาห์ก่อนเรื่องกิจกรรมสวนสัตว์สงขลา โดยคุณครูต่วนใช่ไหมลูก คุณครูต่วนได้สอนและได้เล่านิทานใช่ไหมคะ อ่า เอ๊ะ ที่สวนสัตว์ที่พวกเราไปนั้นมีอะไรบ้างเอ่ย ไหนลองบอกครูซิ สัปดาห์ก่อนที่คุณครู คุณครูต่วนได้พาไปสวนสัตว์ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน มีอะไรบ้างอ่ะครูสกีนะอ่านักเรียนลองดูที่น้ำตกสิคะ น้ำตกสิคะ ไหนน้ำตกเอ่ย ไหนคะน้ำตก นั่นเป็นน้ำสีฟ้าที่อยู่ใกล้อะไรเนี่ย ส้มๆเนี่ย สีส้มๆเนี่ย มันคืออะไรคะ มันคือปลา นั่นไง เอ๊ะปลาว่ายน้ำอยู่กี่ตัวเนาะ อ่าช่วยคุณครูนับหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ้าว มีปลาอยู่กี่ตัวคะลูก สิบตัวใช่ไหมคะ ต่อไปเห็นอะไรสีเขียวๆไหมคะลูก อยู่ใกล้ปลาเลย อยู่ใกล้ปลาเลย เป็นสีขา เป็นสีขา อะไรคะลูก มันคืออะไรคะ มันคือเต่า อ้าว มันคือเต่า เต่ามีกี่ตัวคะ ไหนลองนับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันคือเต่าที่มีอยู่สี่ตัวใช่ไหมคะ เอาต่อไปต่อไปเราจะนับอะไรกันดี ต่อไปนับอะไรคะ เอ๊ะคุณครูว่า น่าจะเป็นดอกไม้ดีไหม ดอกไม้สีเหลือง อ่า ดอกไม้สีเหลืองมานับกันเลยค่ะ อ่า เริ่มที่ดอกไม้ดอกแรกเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหมคะ ดอกไม้มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ หก ดอก อ่า แล้วแล้วคุณครูถาม เอ๊ะแล้วข้างบนดอกไม้เป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรเอ่ยที่มากินน้ำหวาน เป็นอะไรคะ เป็นผึ้ง ผึ้งมีกี่ตัว เดี๋ยวเรามานับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีผึ้งอยู่ห้าตัวใช่ไหมคะ ใครนับได้บ้างปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่า โอเค ต่อไปคุณครูขอนับกระต่าย อ่า กระต่ายมีกี่ตัวเอ่ย กระต่ายมีกี่ตัว กระต่าย อ่ะ จากตัวแรกก่อนเลย อ่ะ คุณครูนับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กระต่ายมีอยู่ห้าตัว ต่อไปกระต่ายเขากินอะไรอยู่ ไหนไหนลองตอบครูสิ กระต่ายกินอะไรอยู่คะ ตัวแดงๆอ่ะ ผลไม้แดงๆ เขาเรียกว่าอะไรลูก เขาเรียกว่าอะไรคะ สตออะไรคะ สตรอเบอรี่ ใช่ กระต่ายเขากินสตรอเบอรี่อยู่ มาช่วยครูนับหน่อยว่าสตรอเบอรี่กินไปกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สตรอเบอรี่มีอยู่เก้าใช่ไหมคะ แล้วต่อไปต่อไป สนุกไหมคะ เดี๋ยวเรามาช่วยครูนับต่อเลย แล้วเด็กที่นับอยู่ เด็กที่ถือตะกร้าที่คอยนับสตรอเบอรี่มีกี่คนคะ มีกี่คนลูก สองคน อ่า ใช่เลย สองคน ต่อไปรูปต่อไปเลย พอมาเป็นรูปต่อไปนะคะลูก อ่า มาเริ่มที่ต้นไม้ มาเริ่มที่ต้นไม้ บนต้นไม้มีอะไรเอ่ย บนต้นไม้มีอะไรคะ เจี๊ยกเจี๊ยก มีอะไรคะ มีอะไรคะ มันเจี๊ยกเจี๊ยก มีเป็นลิง อ่า ใครตอบว่าลิง ยกมือขึ้น อ่า แล้วลิงมีกี่ตัว อ่ะ ช่วยกันนับเร็ว คุณครูจะรอ ติ๊กตอก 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 นับเร็ว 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 ฮ่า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  กี่ตัวคะ กี่ตัวคะ อ่า ดี มีบางคนบอกว่าห้าตัว มีบางคนบอกว่าสี่ตัว อ่ะ มานับพร้อมๆกัน ว่าทั้งหมดมีกี่ตัว อ่า เริ่มจากข้างล่างก่อนเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า มีลิงอยู่เจ็ดตัว แล้ว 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 ลิงเขาชอบกินอะไรเอ่ย ลิงเขาถืออะไรอยู่ลูก ถืออะไรอยู่คะ ลิงเขาถือแอป แอปอะไรคะ สีแดงๆ แอปอะไรคะ แอปเปิ้ลลูก อ่า ลิงเขาถือแอปเปิ้ลอยู่ แอปเปิ้ลมีกี่ผลคะ มีแอปเปิ้ลกี่ผล อ่า คุณครูจะให้เวลาสิบวิในการนับ แอปเปิ้ลมีกี่ผลนะ อ่า นับเลยค่ะ ช่วยกันนับเร็ว เร็ว เร็วค่ะ เร็วค่ะ หนึ่ง อ่า โอเค เดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันนะคะ แอปเปิลลูกที่หนึ่งลูกตัวใหญ่สุดเลย ลูกตัวใหญ่สุดเลย เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลูก โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ อ่า ต่อไป ต่อไปเราจะนับอะไรดี ต่อไปนับอะไรดีคะ นับอะไรดีคะ ต่อไปเรามานับนกกันดีกว่า อ่า มานับนก จำได้ไหม นกสีฟ้าที่เรียนในสัปดาห์ก่อน วันนี้คุณครูจะมานับอีกครั้งว่ามีอยู่เท่าไหร่นะคะ อ่ะ มานับเลยค่ะ นกมีกี่ตัวให้เวลานับก่อน ให้คุณครูจะเว้นเวลาให้หนูนับก่อน อ่ะ นับเลยค่ะ นกสีฟ้ามีกี่ตัว ให้เวลาห้าวินะ อ้าวใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น ใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นโอเค หลายคนน่าจะเสร็จแล้วแล้วได้จำนวนแล้วด้วยอ้าวโอเคเดี๋ยวเรามานับนกสีฟ้าพร้อมๆกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกอ่านกสีฟ้ามีอยู่เท่าไหร่คะนกสีฟ้ามีอยู่หกตัวอ่าต่อไป รังนกล่ะ รังนกมีเท่าไหร่ล่ะนกมีอยู่หกแล้วรังนกมีอยู่เท่าไหร่ คุณครูจะให้เวลาห้าวินาทีในการนับ นับได้เลยค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งอ่านับนับรังนกนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกและ เจ็ดอ่ารังนกมีอยู่เจ็ดอันอืมเจ็ดรังอ่าโอเคต่อไป ไหนใครอยากนับอะไรอีก ใครอยากนับอะไรอีก ฮะ ได้ยินว่าดอกไม้ จริงเหรอจะนับดอกไม้เหรอโอเค นับดอกไม้นะคะดอกไม้สีชมพูที่มีใบอยู่สองอัน โอเคเดี๋ยวเรามานับกันนะคะ ดอกไม้มีเท่าไหร่อ่ะหนูหนูช่วยช่วยครูนับหน่อยค่ะดอกไม้สีชมพูนั้นนับเลยค่ะห้าวินาที เท่าไหร่เอ่ยมีคนเสร็จแล้วมีคนเสร็จแล้ว นะมีคนเสร็จแล้วอ่าโอเคเดี๋ยวมานับพร้อมคุณครูนะคะ อ้าวดอกไม้สีชมพูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดโอเค ต่อไปนับอะไรกันอีกดี นับอะไรกันอีกดีอืมมีคนบอกว่าคุณครูขอนับกบโอเคขอนับกบนะคะเดี๋ยวเราไปดูกบตัวสีอะไร กบตัวสีอะไรเอ่ย กบตัวสีเขียวอยู่ข้างล่างเห็นไหม อ่ากบตัวสีเขียว ตัวสีเขียวที่อยู่ข้างล่าง อ่าโอเค กบสีเขียวที่อยู่ข้างล่าง นี่กบตัวสีเขียวนี่ อ่ามีกี่ตัวคะ กบมีอยู่กี่ตัวมีอยู่สองตัว อ่าโอเคต่อไปแล้ววันนี้คุณครูสกินะจะให้ทำอะไรเอ่ยอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ให้นักเรียนวาดรูปดอกไม้รู้จักดอกไม้ไหมลูก หนูรู้จักดอกไม้ไหมคะ ดอกไม้แบบนี้เลยนี่ หนูวาดแบบนี้เลยดอกไม้ นี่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 คือดอกไม้ อ่า ให้นักเรียนวาดรูปดอกไม้แทนจำนวนรูปภาพที่ครูกำหนดอ่ะอย่างเช่นตัวแรกเลยลูก ตัวแรกคือตัวอะไรเอ่ย มีปีกแบบนี้ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ ฮะฮะ ตัวอะไรคะ ตัวนก อ่ะ เดี๋ยวมาดู คุณครูจะให้หาตัวนกว่ามีอยู่เท่าไหร่ แล้วเราก็วาดรูปดอกไม้แทนจำนวนเท่านั้น อ่ะ มา นกอยู่ตรงไหนลูก เต้นเต้นเต้นนกอยู่ตรงไหนเนาะ ตรงนี้ไหมเอ่ย ไม่ใช่ ตรงนี้ไหมคะ อ่า มีบางคนเจอแล้ว นกคือตัวสีฟ้า คุณครูจะให้พวกเรานับ นับจำนวนนก อ่ะ นับเลยค่ะ หนึ่งที่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า นกมีกี่ตัวเด็กๆ ตอบครูตอบครูมาเสียงดังๆเลย มีอยู่เท่าไหร่คะ ห้าหรือหกคะ หก อืม ต่อไปแล้วคำสั่งของคุณครูจะให้พวกเราวาดดอกไม้แทนจำนวนนก เมื่อกี้นกมีอยู่หกตัว อ่ะ เราวาดรูปดอกไม้เลยค่ะ วาดรูปเท่าไหร่คะ วาดไปเลยค่ะ หก หนึ่ง สอง อ่า ได้แล้วดอกไม้ครูหนึ่ง ต้องวาดเท่าไหร่ลูก ต้องวาดอยู่หกตัว หกดอกค่ะ สอง อ่า เอาสาม เอา สี่ ห้า หก เรียบร้อย ใครทำแบบนี้ได้ถูกต้อง เออ ต่อไปรูปอะไรคะลูก รูปอะไรคะ ต่อไป รูปอะไรคะ รูปอะไรคะ รูปปลา โอเคนะ หนูวาดในสมุดก็ได้ลูก หนูวาดในสมุดที่หนูหาได้ ต่อไปปลาอยู่ไหน หนูต้องไปหาปลาอยู่ไหน นี่ใช่ไหม อันนี้ไหม ไม่ใช่ อันนี้คือรูปปลา อ้าว ทุกคนต้องนับก่อนว่ามีปลาอยู่เท่าไหร่ อ่า นับเลยค่ะ เท่าไหร่คะ มีอยู่เท่าไหร่ สอง สี่ อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ปลามีอยู่สิบ หนูก็ต้องวาดดอกไม้ไปสิบ อ่า แล้วหนูต้องวาดทั้งหมดนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อย่างแรกคือนก คุณครูก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้ว อย่างที่สองก็คือปลา อืม คุณครูก็ได้ได้บอกแล้วว่าอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ หนูก็ต้องไปนับ ต่อไปรูปที่สามก็คือลิง อืม รูปที่สี่ก็คือผีอะไรคะ ผีเสื้อ น่ารัก ผีเสื้อ รูปที่ห้าก็คือกระต่าย รูปที่หกก็คือ เขาเรียกว่าอะไร แมวน้ำหรือเปล่า แมวน้ำนะ คุณครูขอเรียกแมวน้ำ ต่อไปที่เจ็ดก็คือตัวสีเขียวๆเรียกว่าอะไร เรียกว่ากบ ต่อไปแปดเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าเต่า เก้าเรียกว่าอะไรคะ สตรอเบอรี่ ต่อไปสิบเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าแอปเปิล อืม หนูต้องทำดอกไม้แทนจำนวนทั้งหมดเลยนะลูกนะ ต่อไปแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ที่คุณครูจะให้ทำลงไปในสมุดนะคะ ลงไปในสมุด อ่า หนูต้องเอาสมุดจากสัปดาห์ก่อนนะ แล้วก็เขียน อ่า ดูคุณครูให้คำสั่งนะ คำสั่งที่หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนวาดรูป อ่า ให้นักเรียนเขียนวาดรูปก็คือ เลขหนึ่งก็วาดรูปแตงโมไปหนึ่ง แล้วก็เขียนเลขหนึ่ง ตัวเลขไทยอาหรับิกและตัวเลขลงตัวหนังสือลงในสมุด ก็คือเลขหนึ่ง อักษรหนึ่ง แล้วก็เขียนวัน ต่อไปเลขสอง เลขสองมีสับปะรดอยู่กี่อันคะลูก อ่า มีสับปะรดอยู่สองอัน แล้วก็เขียนเลขสอง แล้วก็เขียนตัวหนังสือ แล้วก็เขียนตัวภาษาอังกฤษ อ่า ลงไปในสมุดของลูกเลย แล้วก็เป็นเลขสาม มีแอปเปิลอยู่เท่าไหร่คะลูก มีแอปเปิลอยู่สามผล ใช่ไหมคะ แล้วก็มีตัวหนังสือเลขสามหนูเขียนตามเลย มีตัวภาษาอังกฤษเป็น three ต่อไปรูปที่สี่เป็นรูปอะไรคะลูก รูปอะไรคะ เป็นรูปอะไรสีเหลืองๆ เป็นรูปกล้วย อ่า รูปกล้วยเขียนเป็นเลขสี่ ตัวอักษรสี่ แล้วภาษาอังกฤษเรียกว่า four ต่อไปนะคะ เป็นรูปอะไรนะคะ เป็นรูปอะไร เป็นรูปฝรั่งมีเท่าไหร่คะลูก มีเท่าไหร่คะ มีอยู่ห้าผล หนูเขียนเลขห้า ตัวอักษรห้า และภาษาอังกฤษเรียกว่า five ต่อไป หนูทำวันละแบบหนึ่งแบบฝึกพอ พอวันต่อมาเช้าวันต่อมา หนูก็เขียนอันนี้ต่อลงไปในสมุด วาดรูป เขียนเลข แล้วก็เขียนตัวหนังสือลงไปในสมุดนะลูกนะ ต่อไปอ่ะมา มาดูว่าเป็นเลขอะไรบ้าง มันคือเลขหกอ่า มีสตรอเบอรี่เท่าไหร่คะ เอ้ยมีสตรอเบอรี่ ขอโทษค่ะ อ่า มีส้มอยู่เท่าไหร่คะ มีส้มอยู่หกอ่า นับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวหนังสือเลขหกใช่ไหมคะ ต่อไป เลขอะไรคะลูก ต่อไปข้างล่างนี่เลขอะไร เลขเจ็ดอ่า เลขเจ็ดคือผลไม้อะไรคะ ผลไม้อะไรคะ เป็นผลไม้มะม่วง ว้าว น่าทานจังเลย มะม่วงเลขเจ็ดอ่า เจ็ด เซเว่น หนูเขียนลงไปในสมุดและวาดรูประบายสีให้น่ารักแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปคืออะไรคะ สีแดงๆเรียกว่าอะไรคะ สีแดงๆเรียกว่าสตออะไรคะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่มีอยู่เท่าไหร่ นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นเลขแปด ตัวตัวหนังสือเป็นแปด เขียนอย่างนี้นะลูก แล้วภาษาอังกฤษเรียกว่า eight แปด ต่อไปเลขเก้าคืออะไรคะ น่ารักมากเลยเขาทำตาขมิบขมิบ เป็นสีอะไรคะ สีเหลือง สีเหลืองมีอยู่เท่าไหร่ นับค่ะ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า เก้า ตัวหนังสือเป็นเลขเก้า แล้วก็เขียนเลขว่า อ่า เขียนภาษาอังกฤษอ่านว่า nine ต่อไปนะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายแล้วเป็นเลขสิบ เป็นเชอรี่เท่าไหร่คะ อ่านนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตัวหนังสือสิบ เขียนอย่างนี้นะลูก แล้วภาษาอังกฤษเรียกว่า ten อ่า เขียนลงไปในสมุดพร้อมกับวาดรูปเลยนะคะ ย่อสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกกับการเรียนออนไลน์ของครูสกินะนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไป